น้องเกิน
ให้น้องไม่ต้องกินขนมบ้าง
ปิดเป็นได้ M ใช่ป่ะพี่ได้ที่สองตลอดเลยเวลาจะชนะ
ปิดระวังโดนแทงข้างหลังนะปิด
เดี๋ยวพี่แกล้งบอกเฮ้ยปิดโทษทีว่ะพี่ช่วยไม่ได้จริงๆ skill พี่
ลอยรั่วหน่อยดิ
สรุปแพ้
ดีฟรีด
ดีฟีด และทีนี้ผมก็เจอแบบไฮยาตงไฮยาเตะแล้วทีนี้ ผมก็หยิบตู้แทน
มาพี่เล่นเพื่อทีมอยู่แล้วถ้าได้ก็ดีตังค์
ใครได้ก็เอาไปเถอะไปกินขนม
น่าจะหมื่นกว่าเลยเนี่ย
อะไรนะ
ถ้าหมื่นกว่าเนี่ยแต่ละคนแบบจะฆ่าเลย
กระล่างทองล่างทองคูณสอง
ถ้า อัดฉีดเยอะบอกเลยว่าจะไม่บอกว่าอัดฉีดอะไร ถ้าเวลาอัดฉีดให้เยอะจะไม่บอกเดี๋ยวมึงลน
เที่เขา เป็นเหม็นเขียว เขียวใบ หัวใจ เธอ เชื่อ ตาแรกก็คาเฟ่
เงาอ่ะ
เออจะได้เล่นคาเฟ่
คาเฟ่มันได้ M แล้ว
ได้ปื๊ดปรื๊ดเลยอ่ะ
เป็นลัมเบอร์กูหน่อยไหม
เอาคิซี่
ครับ
เดี๋ยวกดให้ก็ได้
ครับ
เอาลัมเบอร์มาอีกตัวมา
ไม่ได้เลย
แล้วแล้วถึงแย่ง MVP
เอาแล้วเอาแล้วพี่เจผมได้จับตัวช่ำไงและพี่เจผมได้จับตัวช่ำไง
ได้สมน้ำสมเนื้อหน่อย
เอ้ยเอาเรื่องเจ็ดจ้า สู้ๆกันไปนะทุกคนผมจะไปให้กำลังใจแล้วกันนะ
แล้วเจอกันไอ้หนุ่ม มาเหอะเทนอ่ะ ไม่รู้จริงเหรอว่าเทนแพ้แลมเบอร์
คุณเอ ไม่ถามด้วยเอาคาเฟ่มา เอาคาเฟ่มา แบนลาวิว แบนนาสูไปด้วย
เอลสุ
ตั้งแต่ผมเล่นตัวลงมานะตัวที่ได้ M ง่ายสุดคืออลิสอะ
คืออะไรนะ
ไม่ตาย
ตัวอลิสอะ อลิสอะ เล่นไงก็ได้ MVP อ่ะ
เปิดวงไว เปิดวงไวแล้ววิ่ง หนีง่ายเลยพี่
ใช่ ไงก็ได้ assist อ่ะ
อลิสมันเล่นง่าย เล่นสนุกเลย
ใช่ครับ
อืมนี่ไงพี่อาริสออฟเลน
แต่จำได้ว่าวันที่เรามาอยู่แรกๆดาบาริสมาเราแพ้นะ ภาพจำยังค้างคาอยู่
แพ้เหรอโค้ชมันอ่ะ
ก็ได้มอง
แพ้แมตช์อลิสอะแพ้
ก็เหลือ ติดเงิน
ไม่ได้
อ๋ออาริสโอเมนใช่ไหมพี่ ใช่ไหมพี่ถ้าผมจำไม่ผิดอาริสโอเมนใช่ไหมพี่แล้วผมก็เป็นโอเมนตอนนั้นผมจำได้ละ
ใช่แพ้วะ
แพ้เหรอหรือว่าชนะวะพี่จำไม่ได้อะ
อลิสอะแพ้ อืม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 
ลดแรง
เอาฉี่อะ ฉี่
I am she she you nine
ปรับได้หรือเปล่า ถ้าปรับมันสูงอ่ะถ้าไว้ต้องหลังบ้านอ่ะ
อืม สู้ๆกันไปนะทุกคนอัดฉีดอะ
เชิญ
ผมจะเป็นกำลังใจและอยู่ที่บ้านและจบให้ทุกคนเอง
พูดถึงเอาไว้ตรงนั้น
เชิญเจร่างทองมัน ผมเล่นในแรงชื่อผมยังไม่ชินเลยผมคิดว่าตัวใครวะชื่อนี้ตลอด
เดี๋ยวก็ชิน
ผมเปลี่ยนเป็นชื่อในเซลล์ในสมองเลยนะพี่ มันเป็นเซลล์แห่งความสุข ออกซิโทซินไงพี่ใช่พี่ มันเป็นเซลล์แห่งความสุข หลั่งออกมาเมื่ออยู่คนรัก แฟนชวนตั้งนะ
โอ้ยทุกคนสู้ๆเว้ยพี่ไม่ล้ม พี่ไม่ล้มหรอกพี่เล่นเต็มที่อะไรเหมือนเดิม
โยเกอร์
เอาซิน ซินเน
เอาเลยนะพี่
ซินเนเทีย
ซินเน
เดี๋ยวโจ๊กอีกกูแม่งไง
แล้วพี่เอผมได้จับซินไง
กูเป็นคนเล่นป่า
เอาเหรออ้าวเอาเหรอเอาเหรอ
กูเป็นคนเล่นป่า
เอาเหรอ
ไม่ต้องหันนะ
สู้ๆกับอาชีแล้วทุกคน
เซต ฮีโร่
เหมือนเดิมเหมือนเดิมอ่ะไม่เกี่ยวอาชีพหรอกใครได้ พูดเล่น
อะไรพี่ผมเล่นชิวๆแล้ว
เกมนี้คู่กลางเริ่มมาคุมซ้ายเหมือนเดิมคิซี่พยายามปาเจ็บเทนไถ่ให้ถึงอิกกี้นะทำไงก็ได้ถึงตัวอิกกี้อย่าให้อิกกี้มันปา skill ฟรีไม่ใช่เทนดิลัมเบอร์ขอโทษ
ครับ
พยายามขัดอิกกี้ให้ได้ไม่งั้นเราจะเดินกลางลำบาก
ได้ครับ
เราคุมคู่กลางเก่งนะคู่กลางเราคุมแม่น้ำเก่งพยายามคุมแม่น้ำกันบ่อยๆเลยแล้วไปรับคาเฟ่มาเดินด้วยอย่าปล่อยคาเฟ่ชนโจ๊กนานเดี๋ยวมันจะโดนกด ขัดคู่กลางได้ลงไปเติมขัดคู่กลางได้ลงไปเติมทำนี้วนไปเรื่อย ป่าเราหนีฟาร์มได้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงป่าเรามาก็ได้ถ้าเราไม่เรียกไม่ต้องมา ส่วนฉีมันชนได้ตัวมันชนะ อย่าแพ้แล้วก็อย่าติดเล่น
อีครับ
เอาเจ็บอย่าก่อนเดินก่อนตัดเว็บได้ตัด เวลาได้เดินก่อนอย่าลืมเช็คป่าเขาได้บัฟมันอยู่ไหม อะไรเงี้ยเดินผ่านเดินเช็คด้วย
ไม่เป็นเพลงอ่ะ โอ้กำลังมาเลยนะลัมเบอร์ได้เพลงนี้มา
พังไปแล้วดิ
ออฟอยู่ล่าง
เชื่อใจ
ลงไปเล่นป่าออฟบ่อยๆ คู่สามกรุ๊ปเล่นเซตกันเล่นดีๆอย่าผัดกันตายบ่อยนะ
ไม่ตาย
ไม่ดีตายครับ เอาแม่งเก่งพี่เอาแม่งเก่ง
มหาวิทยาลัยราชมงคลรัตนโกสินทร์ชื่อของเขา
อยู่ดีก็มีไฟ
นี่ไง
เจอไปได้อีกแล้วน่าเบื่อ
ที่ศาลายา ตรงที่จักรวรรดิบพิตรจักรวรรดิวิทยาลัยละเพาะช่าง แล้วก็วิทยาเขตวังไกลกังวลที่ประจวบ
โจครึ่งหลอดนะ
ใครพูดอะไรอ่ะ พูดถึงชื่อโรงเรียนที่
แม่งออกดาบประเทศ
เฮ้ยมัน บัฟเราโดนเวทแล้วล่ะสี่
เอ้ยอะไร
เฮ้ยโดนแล้วน่ะ
ผมปิดได้พี่
โอ้โห
ได้นะมัน
สี่กูไม่เช็คแล้ว
ขวามีเทนะพี่ผมมีทีด้วยเยอะจัดเลยอ่ะ
กำลังไปกำลังไปกำลังไปแดงอยู่
เข้ามาเข้ามา
โอ้ไม่มีคอนตีแดงเลยวะ
ตายตาย
สวยมาเติมนะมาเติมนะมาเติม
นะพี่นาคอสกลับไปแล้วนะโว้ย
เฮ้ยผมไม่อยู่นะพี่
สุดท้ายแล้วโค้ช
โลผมโลผมโล
พี่จีนไอเบียร์มาละ
ไปไหนมาเบียร์
โอ้ย
ได้ยินได้ยิน
เออ
ได้ยิน
ถามว่าไปไหนมา
รับ
อีเวน
ต้องมีบ้างนะเราต้องพักผ่อนกันบ้าง
มันเปิดเรียนไงมันเหนื่อย
ขึ้นบนนะมันขึ้นบนนะโค้ชจะเอา
เอาดาร์กได้เอาดาร์กไปเอาดาร์กไปมังกรไปเฮ้ย
เอระวังด้วย
เอาปูได้เอาปูดิเอาปูดิเออ
เอาปูรักก้า
ผมไม่แน่ใจว่าแพนด้าอยู่ไหน
เทสี่แล้วเดี๋ยวผมหาไฟได้เลย
มันน่าจะอยู่พุ่มข้างหน้าพี่พุ่มข้างหน้าตรงฟ้าอยู่ปะ
ลากบวกได้ป่ะพี่
อยู่จริงด้วย
ล่างไม่ได้วะ
ไม่ทัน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 ไม่เป็นไรเอาบูมันคืนเอาบูมันคืนไป
มาเข้ามาเข้ามา
เอาคืนเร็วคืนรีบเอาคืนเลยพี่
คืนเลยเอาคืนเลย
สอนแต่พวกศิลปะอย่างเดียวเลย
เห็นสิบแล้วนะ
ปั้นการวาด
เอานะแพนด้า
4 นาที 20 วิเทน
โดนนั่นน่ะ
เอาบูก่อนบูก่อนเอาฟ้าคืนก่อนเอ้ากูไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ย
อ๋อสิบหาย
โจ๊กกลางคุยกลัว
ต่อยติดขี้นะพี่รอใส่ให้อยู่นะพี่
ล้นมาล้นมาล้นมาทางนี้ล้นมาทางนี้ทางพี่
อันตีไม่ทันกูตายก่อนถอยเลยถอยเลยถอยเลย
โจ๊กมันกัด
โหงามพะโล้ใหญ่
รอของกันรอของกัน
อยู่เนี่ย
โอ้โหเสียงอะไรแต่หูจังเลย
ฝากเช็คแดงดูแดงให้ด้วย
ได้พี่แต่แดงน่าจะไป
เดินไปรับ carry เลย
แดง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 แล้วโค้ช
เคลียร์กลางแล้วเคลียร์กลางแล้วเลยใส่ carry พอ
เล่นอยู่บ้าง
บ้ามันเอาไปหมดแล้ว
ไม่เป็นไร
ผมคนเดียว
จนไหนยอมไหนกลางเรา
เรายึดซ้ายอยู่นะ
ไม่เห็นใครเลยผมไม่เห็นใครเลยตอนนี้
ยกสอง
เจ็บเจ็บเจ็บเทนเจ็บเทนเจ็บ
เก็บยกไว้คอมโบผมนะพี่
เทนว่าสีดึงไปแล้ว
มันเพิ่งเอาเลสไปมันตีตัวเล็กอยู่ข้างหน้าผมอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้เราไป
โซโล่คิวเจ็ดแม่โดนกูเขาอยู่ไหนพี่พอเห็นมันปะ
นครอยู่นี่ชิบหายแล้ว
รอฟาร์มกัน save save ไว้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 รอฟาร์มก่อนรอฟาร์มก่อน
มันสั่นมันแล้วมันอีกกี้เจ็บอ่ะ
เกมมาดีกว่าเลยเกมมาดีกว่ารอไปเลยเราเป็นคาเฟ่อะ
เวทบูได้นะซิน
โอ้ไอ้เหี้ย
ได้ปะ
ไอ้
เอาเทนเนาะ
ไม่ถึงโค้ด ล่นมาได้หรอ
ตายว่ะ
วังไกลกังวลก็ประจวบ
นี่ก่อนนี่ก่อน
ตัดมาตัดมาสิตัดไปเลย
ใจเย็นนะทุกคนใจเย็น
ได้ได้
ไปแล้วไปแล้วอันตีเลยดิพี่รออะไรอ่ะ
อยู่ในวังเลย
รีก่อนรีสติตัวเองก่อนเฮ้ย
อ่า แพนด้าหายนาคอสไม่รู้แต่ได้ฟ้ามาแล้ว
ได้ก่อนคนตัดเลยตอนนี้มันจะเข้าแดงนะ มาดูแดงนี้
ถ้ามั่นใจว่าเอา
แดงหน่อยยกมาแดงนี้ยกมาแดงนี้มาแดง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 มาเข้าแดงกันเนี่ย
โอ้โหโจ๊กทีเดียวเฮีย
ปัดแพนด้าให้อยู่พี่
โอ้โหบอกมันเข้าแดง
ผมต้องมากันบนนะโค้ช เอโดนได
เฮ้ยไม่เป็นไร
ไอ้เฮียเนี้ยถามช่วยตีโจ๊กให้
ตามเกมก่อนตามเกมก่อน เสียอะไรเสียไปตอนเนี้ยอย่าเสียป้อมพอ ไม่เสียป้อมทุกอย่าง โอเคอยู่ พี่มีฟิงเกอร์ยกอ่ะ เดี๋ยวตอดแม่งหน่อยดีกว่า โดน
เอามังกรนี้มังกรนี้มามังกรเอาตังค์หน่อย
เทนถ่ายไปละ
แบบจะไม่มี ติ
เคลียร์
เทติละ
เคลียร์กลางได้แต่ล่างผมโดนวะพี่ อ่ะพอขึ้นไปแล้วขึ้นไป
ไปเลยลง
ขึ้นไปแล้ว
กี่เจ็บ
ช่วยเคลียร์หน่อยช่วยเคลียร์หน่อย
นาคอสหายนะนาคอสหายนาคอสหาย
โอเคครับ
เอาอยู่นี่
อย่ารับกลางให้ ผมมันเทลงมาเหมือนกันวะ
สิบผ่านแล้วเอพี่ก็กลับไปเรียบร้อยแน่
เดี๋ยวรับกลางให้ได้รับกลางให้ได้รับกลางได้ บนรับไปเลย
ถ้าไม่ไหวก็ปล่อยนะ
ขึ้นบนไปเลยขึ้นบนไปเลย
ยกโดน
ปิดเล่นบนปิดทันปะน่ะ
ติดแค่ติด
โอ้โห
มาปิดอยู่มาปิดอยู่มาปิดอยู่
ทีเดียวเองกี่
เฮ้ย
เฮียเฮ้ยอ๋อมันฟิกไอ้นี่หิน ช่างมันปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันพอละพอละ
เราได้ทารอน ไอ้เหี้ยบอกชนต่อไหมวันนี้
โหบอกพอ
ผมวิ่งเคลียร์ล่างนะวิ่งเคลียร์ล่างก่อนนะ ผมเราดึงแดงออกให้
อยากชนดีกว่าสนุกดี สนุกมึงคนเดียวดิเฮีย กูได้ดาว
นาคอสอยู่นี่นาคอสอยู่บนนาคอสแดง
ไม่สนุกหรอก ไม่แค้น
ผมดึงแดงออกก็อยู่
เดี๋ยวกำลังไปฟาร์มกำลังจะไปฟาร์ม
เล่นไป save กลาง
wave บนนะ wave บน wave บน wave บนจะมานะ
กลางเราแตกช้าเมื่อไหร่เรามีหวังเสมออ่ะพี่ก็มั่นใจอยู่เลนมันเสร็จเรา เล่นไปเล่นไปน้อง
ก็มีเด็ก
เกอร์อยู่นี่จ็อกเกอร์อยู่นี่
เฮ้ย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 โอ้โห
โอ้ชิบหายละ
อ่ะ
รับบนด่วนเลย
รับให้ผมรับให้ผมรับให้
ซีซีซีขอรับ
โอ้โหเหี้ยโจ๊กเดินมาจะเอ๋เฉยเลยไอ้สัตว์อ๋อทำนี่โคตรเหี้ยเลยกูตายรัวๆเลยเนี่ยกูตายครึ่งทีมมาเนี่ย
ออกแล้ว
ถอยถอยไปถอยไปปล่อยปล่อยปล่อยไปก่อนปล่อยไปก่อน
โอ้โหกดออฟอีก
อย่าเลยมันขี้
ว่าแล้ว
คู่สามร้อยพร้อมกันเลยคู่สามร้อยพร้อมกัน
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไหวอยู่นะ
ไหวพี่ไหว
ไหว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 
พอประคองให้เรื่อยอยู่นิดนึงตังมีพี่ อึมไม่มีเดี๋ยวเช็คให้ น่าจะอยู่ดาร์ก
ตังค์ไม่เด้ง
น่าจะอยู่ดาร์กกันตอนนี้
พี่เช็คพุ่มอ่ะ
ดาร์กแหละมามังกรก็ได้นะปล่อยไปไปไปปล่อยปล่อย
ปล่อยปล่อยดา
พี่ผมเล่นมาตั้ง5 เกมในแรงเลยนะพี่
ซีบีเคบนเลยก็ได้นะ
วันนี้ยอมเอาตังค์อะไรก็ได้ครับ
พี่เคบนเลย เอ้าทิ้งกันหมดเลยทีนี้
ไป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 
นาคอสนาคอสเคลียร์กลางก่อน
ต้องรีบกลับแล้วพี่
รอในนะคุณเอรอใน
กลับเลยคนอื่นกลับไปเลยคนอื่นกลับไปเลยได้แล้ว
กลับให้ผมกลับให้กลับไปเคลียร์ล่างให้พี่
กลางเคลียร์ไม่ได้นะโอ้โห
พี่เคลียร์ได้พี่เคลียร์ได้
แรง
เทนสิบเด้งแล้ว
แรงเกินว่ะ
เทนต้องกลับไปรีที่บ้าน
ป่วยเกินว่ะไอ้สัตว์ไอ้สู้ไม่ได้ เวฟบนมานะเวฟหนึ่งแล้วก็แวนการ์ดตามมา
มันรอซ้อม
พอเลยพอเลย
ล่างแวนการ์ดเข้านะมีล่างล่างกลาง
ครับ
ไปดูเกียร์ดิ
ดูอยู่
ดูโจ๊กเกอร์ให้มันดูโจ๊กเกอร์ให้มันดูโจ๊กเกอร์ให้
เอ้ายกคู่เลย
ดีนะสวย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 
แล้วเขาอยู่กับผม
เนาะ
เดี๋ยวรับเวฟเดี๋ยวรับบนเดี๋ยวรับบนเดี๋ยวรับบนให้
ผมพาบอลออกไปอยู่อะแวนการ์ด
เขาจะเป็นแผลข้อแล้วมันก็จะเป็นแผลใช่ไหมแต่ของฉัน
ไอ้ดาร์กใหญ่มาบนนะเวฟกลางเคลียร์ได้ปะเคลียร์ได้สวย
ได้ได้
ถึงได้เสมอใช่ป่ะน้องซีเชื่อใจพี่เอาไว้เนาะ
เฮ้ย
ทำได้ไหนวะเซ
เออนะ
ได้ไม่รู้พี่โอ้ยตัวนั้นผมไม่รู้จริงว่ะไปนะอยู่นี่พี่
จำได้ไหม
โอ้ยเฮียโจ๊กแปะกู
เออเฮ้ยเดี๋ยว
โจ๊กแปะมานะอันตีหมดแล้วอันตีหมดแล้วอันตีหมดแล้ว
เย้เย้
ตอนได้บอกว่าคนอื่น
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อะไรอะไรเปิดอะไร
ไม่เป็นไร
เวฟบนใหม่เวฟนะ
ขอรีแป๊บนึงนะ
โอเคโอเคโอเค
แค่เรามีความเชื่อใจพี่เราไหว
ไหว
ไปเด้
เวฟล่างชนสถานเนี่ย
เอาเลยผมเอาแม่งจริงพี่
ล่างสอง wave นั่นน่ะไปเคลียร์กลางเสร็จแล้วลงเคลียร์ล่างได้ไป <coughs> เหลือคลิปปลายหน่อยดิเดี๋ยวขอ stack หน่อย
โอเคพี่ไม่ติด นาคอนอยู่นี่นาคอนอยู่นี่นาคอนอยู่นี่ แต่
รีบไปเคลียร์บนรีบไปเคลียร์บนเดี๋ยวพี่
wave บนมาอีก wave นะ
เราลองดูว่าขาดอะไรอีกหรือเปล่า เราลองดูรูปด้วย
เล่นรอนเงินพอ
ตัวเนี่ยได้อยู่
นาคอนจะนี่วะ
พร้อมมาคิวปิด
เดี๋ยวไม่มีฟิกอะ10 วิ
โอเคโอเคนันยืนรอ
รอฟิกนะรอฟิกรอฟิกรอฟิกปิดก่อน
เราสี่เอ้ยเราห้าพี่ตอนนี้เราคอนอยู่โน่น
เนี่ยผมมาพร้อมพี่เจ
ซีดักไว้ก็ได้ซีดักไว้ซีดักไว้ซีดักไว้เออดัก
อะไรพร้อมแล้วบอกพร้อมแล้วบอก
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
แตกข้างในตรงเนี้ย
นาคอนล่างวะ
เอ้า ยกหมดเลย
บนดิเอาบนดิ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 
อยู่แล้ว
โอ้โห
slow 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 ตายเนี่ยตายเนี่ย
เออ
เดี๋ยวผมรับ wave ให้ผมรับ wave ให้พี่ผมรับ wave ให้
นาคอสไปนาคอสไปนาคอส
โอ้โหเหี้ย ไอ้โจ๊กเกอร์แม่งยิงกันนี่สวนไหม
โอ้โหขี้แตก
ไปหมดเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนแปะไอ้สัตว์
ฉันวิ่งไล่เทนอยู่ไอ้เหี้ยโจ๊กเกอร์ยิง ล่าง wave เข้านะ
รับ wave ก่อนรับ wave ก่อน wave wave บนมี wave ปะ
บนมี
นิดเดียวนิดเดียวจะได้อยู่ เฮ้ยน่าจะมาแบ่งรับล่างสักคน เคลียร์หมดเลยปะเนี่ยเรียบร้อย
จีจี
โอ้โหไม่หมดเลย wave ไอ้เหี้ย
โอ้โห
จีครับ
ไม่เป็นไรเกมนึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร